ดอกของ ต้นม่านบาหลีค่ะเพื่อนๆม่านบาหลีนะคะ ซึ่งเวลาที่เราปลูกเป็นไม้เลื้อย ขึ้นเนี่ย แล้วมันจะมีคล้ายๆรากไทรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน คล้ายๆรากอย่างเงี้ยนะ มันจะชอน แบบชอนกระชอนลงมาจะเป็นรากแบบ ยาวเฟื้อยเลยเหมือนรากไทรแต่จริงๆมันเป็นรากอากาศของม่านบาหลี ใครที่สนใจดูใบบ้านมาหลีชัดๆ อันนี้เป็นใบของต้นม่านบาหลี ใครที่สนใจอยากจะได้ ต้นม่านบาหลีไปชำในกระถางไปปลูกขยายพันธุ์ด้วยวิธี เพาะเมล็ดก็ได้นะคะ เพาะเมล็ด หรือปักชำโดยใช้กิ่ง ใครอยากจะได้เมล็ดม่านบาหลีไปชำหรือว่าอยากจะได้กิ่งไปชำ 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา09 กับ ต้นม่านบาหลี ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ